เอาตัวไหนดีครับ ตัวไหนดี ตัวนี้ไหม ขาวหรือน้ำตาล ขาวหรือน้ำตาล ตัวไหนดี
ครับ เมนูมื้อนี้ครับ ไก่ใต้น้ำครับ หรือว่ากันไก่นะครับ ตอนนี้เราก็เลือกไก่ได้เรียบร้อยแล้วมาตัวหนึ่งครับ มา ขั้นต้น อันดับแรกเรามาสับไก่ก่อนนะครับ นี่ โอ้ย ถอนขนก็พอดี มา สับไก่ครับ นี่ครับ คิดอยากกินกันไก่ หรือว่าไก่ใต้น้ำ ครับ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการตำเครื่องนะครับเนาะ สับไก่เสร็จแล้วตำเครื่อง พริกผงครับ เอ้ย พริกแห้งครับ พริกแห้งใส่หลายเนี่ย กระเทียม นั่งอยู่ข้างแฟนนะครับ มื้อนี้นะ ย้านคนถามหาแฟนก็เลยว่าพาแฟนมาออกคลิปนำ แฟนผู้นี้มันมีที่มาที่ไปนะ ผมได้เมื่อปีใหม่พอดี ปีใหม่เมื่อ 2 ปีที่แล้ว เมื่อ 2 ปีหรือ 3 ปีที่แล้ว ไปสวดมนต์ข้ามปี ทางวัดเขาจับฉลาก จับฉลากผู้ไปสวดมนต์ ก็เลยได้แฟนนี่มาครับ นะ พริกแห้ง ใบมะกรูด เดี๋ยวที่ตำรวมกันเลยนะครับ ที่จริงเครื่องบดก็มีนะ คือบ่บดไป ซื้อมาบ่ได้ใช้เทื่อ เครื่องบด ซื้อมาซื้อ ให้รู้ว่ามี อ๋อ ขันกระดอกกระเดี่ย บ่เบิ่งเวลา บ่เห็นบ่หมู่สูนอนแลงๆ อยู่นี่ นี่นะครับ จะมีอะไรอีก ตะไคร้ ตะไคร้ อ๋อ มีดกะเข้า เข้า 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 ยามบาดมือคนเข้าดีๆ เด้อล่ะ แต่ว่ายามฝานสับของสับนี่บ่ค่อยเข้าดอก ห่ามันเนี่ย ใส่หลายมันสิได้หอม เบิ่ง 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 มันมาหาหมู่มัน หมู่กูไปไสวะ ผู้ใดเอาหมู่กูไปไสวะ นี่ก็ข่า ใส่ข่านี่มันสิได้หอม หอมขนาด ข่าน้อยหอมนะครับ ข่าใหญ่มันบ่ค่อยหอม สู้ข่าน้อยบ่ได้ ตำบัดนี้ ขออนุญาตใส่เครื่องทุ่นแรงนะครับ ใส่เครื่อง นี่ เพิ่งแกะกล่องเมื่อกี้นี่ครับ ผมลองตำเบิ่งแล้วมันคือสิบ่ละเอียดบ่แหลกครับ เครื่องมันหลาย ผมก็เลยขออนุญาตใส่เครื่องทุ่นแรง นะ ฝาก ซื้อมาอันหนึ่งแล้ว อันนี้ซื้อใหม่ อันก่อนเนี่ยซื้อมาแล้วไปคั่ว คั่วข้าวคั่ว คั่วใหม่ๆ นี่ฮ้อนๆ เนี่ย เอามาใส่บัดนี้ อันนี้ละลายหมดครับ <laughs> ได้ทิ้งเลยนะ เลยซื้อใหม่ ฝาก จับให้แน่น ว่าเสียละเอียดปานใด <laughs> ประกอบแล้วมันเลยบ่ละเอียด นี่ใส่ลงไป รสดีครับ รสดี เน้นรสดีเยอะๆ กับเฮ็ดกับข้าว รสครับ ผงชูรส น้ำปลาร้าครับ ขาดบ่ได้ อาหารอีสาน ให้มันมีกลิ่นอายของความเป็นอีสานแน่ คือน้ำปลาร้า ฟาบ น้ำปลาจักหน่อย ต้นหอมใส่ลงไป ใส่น้ำฮองก้นไว้จักหน่อยครับ มันจะไปอยู่ในหม้อ หม้อนึ่ง ใส่หม้อนึ่ง โอ้ย กราบสวัสดีนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ไก่ใต้น้ำครับ มากินข้าวนำกันครับ นะ แจ่วปลาร้า สะตอดอง สะตอดองเป็นผักนะครับ บางคนเขาก็แกะเปลือกก่อน แต่ผมบ่ต้องแกะ <laughs> บ่แกะนะครับ คือบางคนเขาแกะเปลือกนี่ขาวๆ นี่ออก ที่กินมัน จะเสียเวลาอยู่ครับ กินได้เลยครับ <laughs> นี่ ไก่ไข่ มีไข่พร้อมนะ
รสชาตินัวไม่กลัวไข่ <laughs> นะครับนี่ ฟองไข่ฟองไข่ อุ้ย ไตมัน แซ่บ หอมสมุนไพร น้ำแห้งหมด จะซิมเบิ่งเนื้อเปื่อยวะ เปื่อยดีขนาด สตอสดก็มี แปลกนะสตอเนี่ย ส่วนมาก เมื่อก่อนเนี่ยขึ้นแต่ภาคใต้แล้วไม่ได้ภาคใต้ เดี๋ยวนี้ก็มีทั่วประเทศแล้วภาคอีสานก็ปลูกแล้วครับสตอ แต่ก่อนนั้นเรียกว่าเป็นผลไม้ ผักประจำถิ่นของภาคใต้ก็ได้สตอเนาะ ถ้าเป็นภาคเหนือก็มะแขว่นเนาะ ผักประจำถิ่นเขา บ่เหนียวเลยครับ เป็นน้ำที่เหนียวมากนะไก่นี่ ไข่วะ จะหาตับบ่พ้ออยู่ บ่รู้ตับไปไสบ่ครับ ตับเสีย ตับไปไส ไก่ไม่ตับ ตับไปไส ก็รู้สึกว่าบ่มีนะ บ่เห็นนะ ตอนสับก็ได้ เที่ยวหาตับ โอ้ย มันคือบ่มีตับเนาะ ตับหายไปไส ตับเสีย ตับข่อยหายไปไส <laughs> มันบ่มีตับ เดี๋ยวต้องไปเบิ่งในคลิปตอนท้ายว่าตอนสับว่ามันมีตับมันบ่ มันคือบ่มีตับเนาะตับไปไส ว่ามันอยู่ในหม้อก็บ่แม่นครับตักมาเบิดแล้วนะ ตับหาย เอานะครับคลิปนี้ต้องจบไว้นี้ครับขอบคุณนะครับที่มาติดตามทาง YouTube หรือตากแท้มี พบใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ